เห็นเป็นล้มจะร้องทำไมและนี่คือ M210 เป็นสไนเปอร์เล่นเป็นหน่วยรีควอนสายวัน็อดจะเป็นยังไงใน Battlefield 6มาดูฝากสปอนเซอร์ร้านเติมโค้ดเกมด้วยนะครับ เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันชิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ